โอ้ไม่ แพ้แน่หรือเปล่า
เออผมลืมบอกนะครับคือเน็ตของคุณ แอล ยู วี กากมากเลยนะครับ
ใช่ มันกากมากเลย
ทำไมผมไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ
ผมไปดู
มันมัน
จะได้เจอกับ
มันไม่มีเงินดอก
เสียงคลื่นความถี่สูงครับ
ทำยังไงอ่ะถึงจะได้ตังค์
ไม่รู้ โอเค อุ้ย มีคนตาย
เออมันจะตามมาทำไมเนี่ย
มีคนตายต่อหน้าเลย เอ้ย คุณ คุณวี นั่นไง คุณวีกับคุณซุปวอ
มาแล้ว แอล ยู วี มาแล้วคุณคุณพี่
ระแวงอะไรกัน
เอาดีๆคุณเป็นนายอำเภอไหม
ใคร ใครเป็นนายอำเภอ
ผมถามคุณนะ แอล ยู วี
ผมไม่ได้เป็น ผมเป็นอีโน
อ๋อคุณเป็น innocent เหรอ
ใช่ innocent คนดีของคนไทย
ส่วนใครยังไม่รู้นะครับ innocent แปลว่าอะไรคือมันคือผู้บริสุทธิ์ใช่ไหม
ใช่ ผู้บริสุทธิ์ อุ้ย เสียงใครฆ่ากัน ซุปวอเองเป็นปะเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นถามทุกคนได้ใช่ไหมครับทุกคน
อย่าเข้ามาใกล้ระแวง ซุปวอเป็นปะเนี่ย โอ้กระโดดหน้าต่างนี้แล้ว
ผมไม่ได้เป็น
ผมไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อลองใครใครเป็นตำรวจตำรวจตำรวจใครใครเป็นตำรวจเอามายิงผมดิว่าผมเป็นจริงป่ะ
โอ้โหยิงแล้วตายดิ
เออยิงมั่วตายถามทุกคนได้ผมเป็น
เสียง
เอ่อ innocent ใช่ไหมครับทุกคน
อุ้ย อุ้ย คุณวี คุณวีตาย คุณวีตาย
นี่เก็บปืนดิคุณวีเป็น innocent ใช่ไหม
คุณวีตาย คุณซุปวอคุณเป็นคนฆ่าหรือเปล่า นั่นไง อืม
ไม่ใช่ถามคุณวีดิคุณวีใครใครฆ่า
เป็นมันสามารถไปดูที่ช่องผมได้นะคะว่าอยากรู้ว่าใครค่ะ
อุ้ยเฮ้ย อุ้ย ผู้หญิงคนนี้ทำไมมันตามเรามา
คุณ ก็บอกดิ
เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ทุกคนถ้าเคยอยากรู้ว่าใครฆ่าคุณวีไปดูที่ช่องนั่นแหละที่ผมขึ้นไว้ให้
เออ ใช่
ไม่ให้ ไม่ใช่คนที่ตามคุณอายุวี
เฮ้ย มันตามผมอยู่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไร
หมวกแดงหมวกแดง
ผู้หญิงเหรอ
หมวกแดงเป็น
ใคร
คุณ แอล ยู วี หมวกแดงเป็นระวัง
หมวกแดงคนไหนวะ
หมวกแดงที่เป็นผู้สาว
ที่ที่มันที่มันเป็นหมวกแดงอ่ะ
เฮ้ย หมวกแดง
และและมีธงชาติอ่ะ
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ เอ้า ชนะแล้ว เฮ้ย มาเต้นฉลองดีกว่า
แพ้แล้วเหรอ
ชนะแล้ว
อ๋อหมดเวลา
คุณตายคุณตายไหม แล้ววันนี้เราจะเล่นกี่ตาครับ
อืม ไม่รู้
ตา
สองตาเองเหรอคุณวี
ผมจะ
เออ มันน้อยไป
ดูอะไร ผมจะดูโดราเอมอนอ่ะ
<laughs> ดูเลยม่อนเหรอ ผมเป็นสิ่งนี้แต่ผมไม่บอก เขียวอือเลย
ตลอดแล้วผมเป็น
ผมเป็นสิ่งนี้เลย โคตรเขียวอ่ะ เขียวมากเลยอ่ะ สีเขียวเลยอ่ะ เขียวอือเลย
คุณวีผมจะตามคุณไปตลอด
เฮ้ย ตามอย่างนี้
ผมไม่
เป็น murder วะเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นถามทุกคนได้ผมเป็นทุกอันนั้นใช่ไหม
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อคุณไปดูช่องผมได้ครับเพราะผม
อุ้ย โอ้โห อุ้ย คุณวีเป็นไหมเนี่ยฮะ บอกมา เห็นถือน้ำมะพร้าวหลายรอบแล้ว
เออ
ผมถือคู่นัดอยู่ผมไม่ผมไม่มีสิทธิ์ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะถือมีดแล้วฆ่าคุณหรอก
คุณซุปปอเป็นไร
มันแลกตังค์ยังไงอะเมื่อกี้ทุกคนผมลืมแล้วผมลืมแล้วอะ
นี่มันฮาโลวีนนี่หว่า คุณซุปวอเป็นไหมเนี่ยฮะ ไม่เปิดเผยอ่ะ
ผมไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นแล้วลองถือมีดดูดิ ถือมีดดิ ถือมีด
ฮะดู มีที่ไหนอะ
มีอยู่ด้านหลังนาย เฮ้ย
ผมถือไม่ได้คุณวีเอ้ยคุณ
เฮ้ย
แอล ยู พี
โอ้โห อย่ามา อย่ามาโกหก ขี้โม้
โอ้ ย
เฮ้ย
อะไรหนาวเนี่ย
เบคอนเบคอนตาย ใครคนฆ่าเนี่ย เจอเบคอนตายตรงนั้น
แลกตังค์ไงทุกคน ลืมแล้วอ่ะใครใครรู้ก็ช่วยบอกทีครับ
มันเป็น มันน่าจะหมด ไอเนี่ย น่าจะหมดกิจกรรมก่อนมั้ง ถึงมันจะมีเงินตกลงมา
เมื่อกี้ผมก็เพิ่งแลกไปผมลืมแล้ว
นึงนะ
อ้าว
อ่าชนะ
ตอนนี้
ใครเป็น
ไม่ได้ลง
เหยับเหยับกบเหยับกบ
ใครเป็น murder เนี่ย ใครอ่ะ
รู้ว่าว่าใครเป็น
เมเอเบคอนเหรอ
อ้าว
ไม่ ไม่นะเบคอนน้อย
อ้าว อ้าวผมผู้หญิงหรือคนไทยเนี่ย
อันนี้เราเล่นกีตาร์แล้วนะท่านผู้ชมผมเล่นกีตาร์แล้ว
ผมลืม map เดิมแบบเดิม แบบนี้แบบนี้ตรงกลางเลยตรงกลางมันลุ้นระทึกกว่า
โอ้เบคอน
อ๋อผมดูที่แรกกันแล้วท่านผู้ชม
มันแลกยังซูบอลแลกยังไงเนี่ย
ดูแลดูแล
กดตรงไหนเนี่ย
โอ้
ไปแล้วไปแล้วโอ้ยอีกแล
โน
อุ้ย
้ว
อุ้ย
ผมเป็นโน
คุณเป็น murder หรือหรือเปล่าฮะ คุณวี น่าสงสัยนะเนี่ย
รู้ว่าขนมหวานผมจะดูยังไงอ่ะ
โอ้
ส่วนใครอยากเล่นกับผมนะเนี่ยครับชื่อผมอันนี้ชื่อผมนะ
เฮ้ย ซุบอซุบอ คุณอยู่ไหน
ครับครับ
คุณอยู่ไหนซุบอ
ไม่บอกครับ
เอาได้นะ <laughs> เฮ้ย
อ้าวผมทำคิว
ใคร ใครเป็น ใครเป็น ใครเป็น
ไม่บอกถ้าอยากรู้ไปดูที่ช่องผมครับ
โอเคได้
เอาแยะเอาแยะเอาแยะเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
คุณ แอล ยู วี เป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ กูจะฆ่ามึงเหรอ
ตำรวจตำรวจคืออะไรนะตำรวจคืออะไรนะภาษา
นะ ตำรวจคือ sheriff
เออฆาตกรอ่ะฆาตกรอ่ะ
ไม่เชื่อ
ผมเจอแฮกเกอร์ โอ้โน
คุณวีอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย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 
คุณวีอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นคุณวีแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คุณวีหาย คุณวีตายไปเนี่ย
ต้องถามครับ
คุณวีอยู่ไหน บอกมา คุณวี
เออคุณวีอยู่ไหน
ผมอยู่กับคุณซุป
อ้าวตาย
เอ้า ตายได้ไง
ตัวปีกเป็นปีกเป็นปีกเป็นคุณวีมันตามคุณ แอล ยู วี มันตามคุณอะ
มันตามตอนไหนเนี่ย
ไม่มัน
ไอไอที่มีปีกเป็น
ไอเสื้อฟ้าเหรอ เสื้อฟ้า
เออ
คือว่า
แล้วมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ดูหน่อย
ตาย ผมว่าคุณวีทำไมเขาตายบ่อยจัง
เออ สงสัยคุณวีอย่างเดียวอะ อยู่ไหนเนี่ย เปิดเผยมา
ทุกคนผมอยากรู้อะว่า มันดูยังไงลูกกวาดผมมีอ๋อขอบคุณครับ ผมรู้แล้วลูกกวาดผมมีอยู่เจ็ดสิบลูก เจ็ดสิบชิ้น
จ่อ จ่อจ่อจ่อ
รอตัดเลยครับรอผมเราผมจะตัดจบเกมนี้เลยครับรอจบเกมนี้
กระโดดกระโดด ใช่ แล้วไอ้ปีกนั่นหายไปไหนเนี่ย ไอ้ปีก
เอ้เรา stop แล้ว
เอาใครจะ stop
อ้าว
เออ มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลย
โอ้โอ้คุณวีเอง stop ก่อนดิคุณวี
stop แล้ว stop นานแล้ว
stop แล้วใช่ปะ
โอ้ย อยู่ไหนวะเนี่ย แล้วมันหายไปไหนเนี่ย ไอ้เสื้อคนนั้น เสื้อฟ้าเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
คุณ แอล ยู วี ตอนนี้คุณ stop อยู่ไหมหรือว่ายังไม่ stop
ยังแต่ขึ้นแจ้งเตือนอย่างเดียวเลย ยิงเลย ยิงแม่ง มานี่ ไม่เห็น skin
นั่นแหละนั่นแหละมันมาแล้วมันมาแล้ว
อือยิง อืม ปืน ปืนล่องหนด้วย ปืนล่องหน
ดีกว่า อะไรอย่าง
ผมเป็น sheriff ไม่มาเชื่อถือผมแม่งเดียว
ถ้าเป็นปิด นะเรียบเรีย
อืม โอเค ไปเรื่องโหมด อ่า โหมดอะไร map ไปเออ ตรงนี้แล้วกัน
มองงั้น เนี่ย
ตอนนี้ ไม่ฆ่าดิ
ใครเป็น murder มาฆ่า มาฆ่าคุณวีเร็ว ใครเป็น murder ไปฆ่าคุณวี
เป็นผมอะ
อ๋อคุณมันน่า น่าจะโดนฆ่าก่อน แล้วคุณซุปบอลตามผมมาทำไม เป็นปะเนี่ย
อะไรผมก็มาหาลูกกวาดไง
ทำไมต้องตามผมมาอย่างนั้นด้วย เออ
เอ้ยเบคอนมันเนี่ยเบคอนมันเนี่ย
อืม ไม่รู้ไอ้ปีกไอ้ปีกน่าจะได้น่าจะไม่ได้เป็น
เนี่ยคุณคุณคุณวีคุณเอาน้ำมะพร้าวมาจากไหนเนี่ย
เอามาจากอีเวนต์มั้งเนี่ย
เป็นซัมเมอร์
ว้า
จริงด้วยเบคอนจริงด้วยเบคอน
มีคนเขานอนตายอย่างนั้นนะนั่นอ่ะ
คนแพ้กับเฮดดีอ่ะ เฮดดีครับ
ก็
โอเค
มาทุกคนมาดิมากูเองกูเองมาตรงนี้ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ถ้ามีตรงไหน คุณวีพูดเลย
ไม่ตรงไหนผิดพลาดหรือว่าเสียงมันดังเกินไปที่ทำผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้
อ่า
และสำหรับคลิปในวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
พวกเราขอบคุณมาก ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็ติดตามนะครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย